47 ท่านลอร์ดครับ ผมตามเธออย่างใกล้ชิด ผมเห็นเธออยู่กับเดวิดรอ ผมอยากรายงานคุณว่าเธอหายตัวไปทันทีหลังจากที่เธอไม่อยู่กับคุณ รา ฉันรู้ว่านายคิดอะไรอยู่ นายชอบผู้หญิงที่แกล้งเป็นลูซี่ใช่ไหม ดีละ ฉันจะจัดการกับเธอหลังกลับไป ท่านลอร์ด ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเจสสิก้า ฉันจะไม่ปล่อยพวกนายสองคนไว้ ท่านลอร์ดครับ ท่านไม่คิดว่าท่านให้ความสนใจเจสสิก้ามากเกินไปหรอครับ นายทำแบบนั้นทำไม ให้ความสำคัญกับเธองั้นเหรอ ใน2 ปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ฉันหลับตา ฉันเห็นแต่ภาพแผ่นหลังของเธอ ต่อให้เธอจะทำงานให้เดวิด หรือต่อให้เธอจะไม่เป็นมิตรกับฉัน อย่างไร เธอก็คือผู้หญิงของฉัน และฉันจะไม่ปล่อยเธอไป กลายเป็นว่าคุณแคร์เธอซีนะครับ ท่านลอร์ด อย่ากังวลเลยครับ เจสสิก้า เธอสบายดี ตอนนี้เธออยู่ที่ แต่ถ้าคุณเลือกช่วยเธอ คุณจะไม่สามารถห้ามในสิ่งที่ผมจะทำต่อจากนี้ได้ ฮ่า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 แค่ชี้เป้าไปที่แท็กซี่ โปรดช่วยผมด้วยครับ แท็กซี่ต้องฆ่าผมแน่ๆ อย่ากังวลเลย โจเซฟ ฉันคอยหนุนหลังนายอยู่ เพราะว่า ถ้านายได้เป็นผู้นำตระกูลโรเซเตอร์ นายจะให้สิทธิ์ให้คาสิโนที่บัฟฟาโลกับฉันได้ไหม ใช่ไหม ครับ แน่นอน ช่างมันเถอะ ไว้ฉันได้เป็นผู้นำตระกูลโรเซเตอร์เมื่อไหร่ ฉันค่อยเอามันกลับมา เมียที่รักของคุณแคน ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้หัวหน้าตระกูลสนับสนุนฉัน ดื่ม โอ๊ย เจ็บ เจ็บ หรือว่ากระดูกซี่โครงจะหัก ไม่อยากจะเชื่อว่าในร้านนั่นจะยิงฉัน เขาคือมิ้นของแท็กซี่ ไม่ใช่หรอกเหรอ หรือจะเป็นคำสั่งของแท็กซี่ ไม่ว่าจะยังไง ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าฉันอยู่ที่ไหน เอ๊ะ เรือยอชต์เหรอ ฉันต้องไปจากเรือนี้ ฉันจำได้ว่ามีเรือยอชต์หลายลำ ตามเรือลำนี้มา ตอนนี้ฉันอยู่บนเรือยอชต์เหล่านั้น นี่คุณผู้หญิงคนนั้นออกมาได้ยังไง ทำตัวดีๆ อะ อ้อย